สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนลงสินค้านะครับ ในกรณีที่แบบว่าสินค้ามีราคาเดียวนะครับผมก็คือ ไม่มีตัวเลือกอื่นนะครับ ก็คืออย่างเช่น ไม้หน้าสามนั่นเองนะครับลองดูนะครับแล้วก็มาที่หลังบ้านใช่ไหมครับ แล้วก็ไปที่ Product นะครับ เพิ่มสินค้าก็คือ Add New กด Add New เข้าไปเลย ไม้หน้าสามนั่นเอง ก็คือเอามาจากตรงนี้นะครับ ไม้หน้าสามนะฮะแต่ชื่อ URL หรือ slug เนี่ยนะครับ ให้มันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เราก็อาจจะ บอกไปเลยนะฮะรายละเอียดของไม้หน้าสามราคานั่นเองนะฮะมีอะไรบ้างจะทำตรงนี้3M 3M เนี่ยไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะใส่ลงไปก่อนแล้วกัน 3M เดี๋ยวที่ท่านก็ 3M นะครับเห็นไหมฮะเหมือนเดิมเลย ชื่อ รายละเอียดนะครับ อุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ หมวดหมู่นั่นเองนะครับ แล้วก็เลือกรูปภาพนะครับ Product Image ตรงนี้ที่ยังไม่มีรูปนะให้ไปที่แท็บอัปโหลดไฟล์ตรงนี้นะครับก็คือเลือกได้จากคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ก็คือตรงนี้นะรูปภาพนะฮะบอกไปแล้วนะครับ ก็คือควรเป็นขนาด 1,000 คูณ 1,000 พิกเซลนะครับ set Product Image ลงไปนะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ จะสังเกตไหมครับ พอเราทำไปทำมาเนี่ยตรงนี้เห็นไหม ลิงก์ของมันเนี่ยมันจะเป็น ภาษาไทยภาษาจีนนะซึ่งมันจะไม่ดีนะครับ ต้องมาแก้ไขตรงนี้ด้วยนะครับสมมติเราไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษมันอะไรนะเข้า Google Translate ได้นะก็ไปใช้ตรงนี้โอเค เอามาวางเลย Copy แล้วมาวาง ไม้หน้าสามนั่นเอง กดโอเคครั้งหนึ่งมันจะสร้างลิงก์ใหม่ให้เราโอเคนะครับ ก็คือ กรณีที่เราเพิ่มสินค้าที่มีรายการเดียวเนี่ยนะครับ ให้เราใส่ชื่อใส่ลิงก์นะครับ รูปภาพหมวดหมู่ หมวดหมู่ แล้วก็รายละเอียดรายละเอียดแบบสั้นแบบยาวนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ข้อดีของ สินค้าที่มันไม่มีตัวเลือกเนี่ยมันสามารถใส่ราคาได้เลยนะครับไปดูซิครับราคาเท่าไหร่135 บาท ตรงนี้ครับใส่ได้เลย135เห็นไหมครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ Simple Product นะครับให้เลือกหมวดหมู่นี้แล้วก็กด135ได้เลย แล้วก็กด Publish ไปนะครับ รอให้มันหมุนเสร็จนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ไปดูนะครับไปดูที่ขวาเปิดลิงก์ในแท็บใหม่ก็ได้นะครับ มาไหม นี่ฮะ135 บาท ไม้หน้าสามจะไม่มีตัวเลือกอื่นนะรูปภาพขึ้นครบรายละเอียดนะครับ หมวดหมู่เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ เราใส่ข้อมูลประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมลองทำดูนะครับ ถ้าทำไม่ได้ก็ส่งมาให้ผมลงให้ก็ได้นะครับผมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ